โอ้โห
ไปยัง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 
ไอ้เหี้ยมันรู้ทุกอย่างเลยจบตอนนี้กูไม่เล่นกับแม่งละ <laughs> โอ้มันเก่งโคตรประขาดดิโคตรแม่งเอ้ย โอ้โหมึง
ชนะเลย
ดูมันดิ
โอ้โห
มันรู้หมดอ่ะมันรู้หมดอ่ะมึงเห็นไหมมึง
เป็นได้ยังไงโอ้โห
เอ้ย
เห็นไหม
มันรู้แล้วได้
พวกมึงเห็นไหม
มึงออกแล้ว รู้แล้ว
ไม่มึงนึกไม่ออกหรอกกูจะบอกเอามันมาเล่นอีกวิธีชนะมันคือกูบอกเอามันมาเล่นอีกแล้วเว้ยวิธีชนะอ่ะกูจะไม่เอาแม่งมาเล่นกับพวกกูอีกแล้ว
เฮ้ยมาใหม่ดิมาใหม่
บางคนนี่แหละที่มันอยู่ตี300เนี่ยอยู่กู
เอา จะไปอยู่กับมัน
มึงก็อยู่
ทำไมพี่ผมไปอยู่ FC
ไม่กูต้องชนะกูไม่อยู่กับ FC กูอยู่แล้วกูฆ่ามันอยู่แล้วกูไม่สนอยู่แล้ว
เออ ไม่เอาพี่คณินมาไว้ที่มันดีกว่าวะ
ต้องสู้ <laughs> บัว บดี
เมื่อพี่คณินอยู่ข้างกายมันจะโหดนะ
เอางี้
วันนี้
ถ้าทีมกูแพ้เนี่ยอยากให้กูทำอะไรคณิน
ดูโคตรเกมเลยอ่ะ
อยากให้กูทำคลิปอะไร
มึงต้องทำคลิปสกิบบิดี้
กูจะทำคลิป Skibidi อ่ะคลิปไหนอ่ะถ้ากูแพ้แฟนคลับคือที่อยู่กับมึงเนี่ยกูทำคลิป
เออ
Skibidi เลย เขาจะเอาได้ Skibidi มันบอกมีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคนที่คู่ต่อสู้ของกูมันคือมึง เฮ้ยมึงไปไหนอ่ะพ่อมึงไงคณินไอ้เหี้ยเจ๊ไปสัตว์ไอ้ควยพ่อตาย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเออดิเอาเออดินี่
กูอารุมสาเว้ย
เอาเออดิเอามูสาลุงมึงนี่ใครรู้ก็อยากรู้ โอ้ยมันเดาง่ายๆคณิน เฮ้ยไอ้เหี้ยคณิน
อืม
เฮ้ยบอกว่าเจ็บ
เอาเอา
ตายใส่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอะไรนะให้ทำ Skibidi เหรอมันจะไม่ได้แล้วคณินนะ
ดีดี
<laughs> คนดูกูจะผิดหวังเพราะมึงเนอะไหมแล้วมันก็จะมาคอมเมนต์ด่ามึงกันว่าเอ้ยเหี้ยพี่คณินแม่งโคตรกากอะไรเงี้ยมึงก็ปะมันก็จะมาคอมเมนต์
เอ้ ย
โอ
ด่า
มันให้เขาเลือก้
อันเนี้ยมึงแพ้มันได้ยังไง
ไม่ฮีโร่กู
หมดทำอะไรเลยไม่ยืนดูกู มันยืนดูผมลำไม่เยอะ มันผมเป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งอ่ะ
ดู เจ็บอ่ะ บ่ได้ดูดอก
ใช่ปะ
Skibidi Toilet อะ เฮ้ยมึงจะหลบเชี่ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย
ทำไมอ่ะปู่
โอ้โหอ๋อ อ้าวกูตีจริงไง
อ้าว
<laughs> ถ้ามันชนะกูกูจะแบนแม่งออกจากช่องกูเลยนะไอ้เจ๊เนี่ยเลยวะ
เอา เป็นอย่างนั้นไปซะละ
<laughs> อุ้ยทำไมแพ้ลี่ไม่ได้ เฮ้ยมึงจะรู้ทุกอย่างเลยไหมเนี่ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้สัตว์
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
กูรู้อันนี้กูรู้
อย่าทำอย่างนี้
แน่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  แน่มีกูส้นตีนกูด้วยนะไอ้เชี่ยนี่ มันยุติมา300เลยบักกันเนี่ย แน่มันทำได้หมดเลยเนี่ยมัน parry มันทำอะไรได้หมดแหละกูเคยสู้กับมันแล้วครั้งหนึ่งมันทำได้หมดทุกอย่างแหละบักกันเนี่ย ถ้ามันชนะกูครั้งนี้นะกูจะไม่เอามันมาเล่นกูอีกเลยเพราะมันเก่งเกินไปแล้ว
ดูท่าจะไม่ดี
กูจะไม่เล่นกับมันอีกเลย
ดูท่าจะไม่ดีนะ
มึงอะคือกูไม่กลัวมึงเลยเว้ยเอางี้ดีกว่า
ก็เหรอ
อันเนี้ย อ๋อกันนี้แค่นี้กลัวเหรอโอ้แค่นี้โมโหเลยเหรอเจ็บ วู
โฮม้
เฮ้ยเอา
เพื่อนอยู่ปะ
ตายซะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ถอยไปถอยไปถอยไป เนี่ยรู้เรื่องมันขอแค่อย่าโดน heavy มันพอไว้กูชนะมันได้ มันพยายามจะ finish มึงเว้ย อย่าให้มันทำอย่างนั้น ไม่งั้นกูจะดู Skibidi Toilet
อืม
นั่นเนี่ยโซนไปเรื่อยโซนไปเรื่อย
อืมไหวอยู่
ถ้ากูแพ้ กูก็ปิดช่องอ่ะเอางี้ดีกว่า เอาเหนื่อยไอ้ควาย
ถ้ามึงแพ้มึงก็ต้องไปนั่งซ่วมมายีสกิบบี้สกิบ
เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
บี้แน่
เนี่ย
นี่มัน เสียดกูละ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
กูไฟนะก็กูไฟนะก็กูไฟนะ
เกือบไม่ดีแล้วเมื่อกี้รู้สึกหวั่นหวั่น
ก่อน
ใช่
เยอะ เออแพ้ดิกูดิ
อืม
อืม
แม่งเอ้ย กูน่าจะ
หลายรอบแล้วนะ
กูน่าจะบล็อกไลท์ตั้งนานนี่เยอะแม่ง
กูเห็นมึงนะจะแพ้ลีนะหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ย กูบอกแล้วเนี่ยกูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไรแล้วคนที่กูเจอคือบักเจี๊ยบโพดำเว้ยเอ้ยกระจอก
เฮ้ย เออ เดี๋ยวไปขึ้นไปให้โทรเกมฝั่งนู้นบอกว่า
โอ้ ตัวเกมโอ้สบาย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 
เออ เออ เออ
โอ้บักควาย้
โอ
เอ้ย
เชี่ย
เอ้ยไปสกิปปี้ไป ไป
Skibidi พ่อมึงเลย
ไป ไป
มันต้องชนะ2 ใน 3หรือเปล่ารอบเดียวมันได้เลยเปล่า2 ใน 3
แต่ตอนคุยตอนแรกไม่มีอย่างเงี้ยนะ
2 ใน 3กูพูดแล้วตั้งแต่แรกไอ้เหี้ย2 ใน 3 เลยอีกตาหนึ่ง
เออ
เล่นมันก็ต้อง2 ใน 3ดิวะ
มานี่หว่าเรียนมาเลยนี่หว่า
เฮ้ยคณินไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยบอกเว้ยคณินไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไปติ้ง
แต่ถ้าแพ้เนี่ยมึงต้องมาดูกับกูด้วยเนี่ย
<laughs> โอ้แล้วได้ดูเคยดู
อยู่ทีม
Skibidi ที่ไหน
เออมารวด
มาแล้วต้องตั้งใจละ
แต่ว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เออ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 ไป
ปาด โอ้ย
เฮ้ย
ต้องตั้งใจละ ต้องตั้งใจละ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ แม่งเก็ตไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไป
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง โอ้โห
ไปยัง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 
ไอ้เหี้ยมันรู้ทุกอย่างเลยจบตอนนี้กูไม่เล่นกับแม่งละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แม่งมันเก่ง มันเก่งเกินพวกกูไปแล้วว่ะ
เฮ้ยจะไม่เฮ้ย
โอ้
บอกให้เลยบอกให้เล่นละบอกเล่นละบอกให้เล่นละจบตอนนี้กู
โอ้แม่งนี่พี่คณินพี่จะการรถทำไมวะเมื่อกี้แม่งมันได้คิดว่าจะโดนนั่นน่ะ แม่งอยู่ดีจะโดนก็โดนเยอะน่าจะตีไปเลยวะ
มึงทำอะไรเหี้ยกนิน โอ้ย
อย่าอย่าอย่าทำแบบนี้
อย่าเหี้ยอะไรอย่าเหี้ยอะไร
โอ้
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มีแซวหนึ่งละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เก่งวะ
เฮ้ยทันได้ไงวะ
ทันว่ะทันว่ะ
เออ โอ้ บอลได้แดก แดด อ๋อ
ตีมาเลย
โอ้มันเก่งโคตรประขาดดิโคตรแม่งเอ้ย บอลได้แดกสัตว์
เป็นไง Master Warden
เฮ้ยโดนเรียบร้อยเย้ยกูจะบอกให้บักหายเรื่องกูตลอดชีวิตเลยโอเคป่ะกูจะให้มันเรื่องกูละ เก่งโคตรโคตรแม่งเลยมันรู้ทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย กูแดนไปหัวโขมก็แดนหลงกูถูกตลอดเลยโคตรแม่ง กูดิ่งว่ะ บอกแล้วหนีแล้ว
เอา เอาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครบอกว่า3-2ใครบอกว่าเกม3เกมนะใครบอกว่า 3 เกม
ก็สามเกมไง 2 ใน 3คือกูแพ้ไปแล้วเว้ย อาจจะเป็นสีดำก็ได้ บอกโง่ ตายได้เหี้ย
พังละพังละ
ขังแล้วตายสิเหี้ย
พังละ อืม อืม
ไอ้ควายควายเก่งเหี้ยอะไรสวาไอสัตว์สวาไอเหี้ยสวาไอเหี้ย
อืม เออ เออ คนเถื่อนข้างเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีแผนลับวันนี้เราจะยอมมันไม่ได้
ไอ้
เราชาว Berserker
เหี้ย
ควายควายกระจอก
มันเหี้ยไปเมื่อกี้มันทัดตั้งตัว อืม
เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย
อืม
เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย
น่าจะแดบอะ
โอ้ยปกติไม่กัดเด็กกูอีกแล้ว โอ้
เนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไร
มันไม่หนึ่งหนึ่งมันเป็น assassin แต่ตัวเราพี่ก็เจ็บไหม
เฮ้ย
มันเป็น assassin เว้ย
เรามีขวานทั้งสองอันคนละขวานตัว
พี่ดูดาบมันนี้เนี่ยมันกวาดไปเดี๋ยว
มันก็แค่ดาบใหญ่ดาบเล็กนี่กลัวอะไรอะ
ตีโดนละ ดาบ ใหญ่ไอ้เหี้ยมันแค่กวาดมันก็ตีเราโดนแล้วเว้ย พี่อะไม่รู้พี่กระเด็นพี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
มึงจะได้ปากกานี้ผมได้หรอก
พี่กระเด็นทำไมจะใหญ่ดี เว้ย
มึงจะได้ปากกานี้ผมได้หรอกกูบอกเลย
กันแล้ว ไป
ถือว่าถ้าเล่นมาทั้งหมดกูชนะนะกูไม่ทำมันนะคลิปอะ กระดิ่ง เชี่ยกระดิ่งขามันกระดิ่ง โอ้โหมึง
เจอแล้ว
ดูมันดิ
โอ้โห
มันรู้หมดอ่ะมันรู้
มันได้ยังไงโอ้โห
หมดอ่ะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
เอ้ มันรู้แล้วได้
พวกมึงเห็นไหม
นึกออกแล้ว
ไม่มึงนึกไม่ออกหรอกกูจะบอกเอามันมาเล่นอีกวิธีชนะมันคือกูบอกเอามันมาเล่นอีกแล้วเว้ยวิธีชนะอ่ะกูจะไม่เอาแม่งมาเล่นกับพวกกูอีกแล้ว
รู้แล้ว เฮ้ยมาใหม่ดิมาใหม่ดิ
บอกมาใหม่แล้วกูจะบอกเล่นกับมันละมึงก็เล่นกับมันเอาเลย
แค่ว่า
เก่งมึงพูด
พี่กระเด็นไม่ยอม
บ่ได้ดอกกูลองมาแล้วสิ่งที่มึงคิดว่ามึงรู้เรื่องกับมันมึงไม่รู้หรอก
มึงก็แค่จุติยังไม่ถึง3ตัวเว้ย